สวัสดีตอน บ่ายครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กสนจวดโทหนึ่งอีกเช่นเคยครับวันนี้ อากาศก็ โอ้ร้อนครับ อากาศก็ร้อน กลิ่นก็ โอ้ยรับไม่ได้ครับ ต้องปิดจมูกครับ ขนาดปิดจมูกยังเอาไม่อยู่เลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนบ่ายครับก็จะร้อน อู้ร้อนมากครับ ตอนเย็นนี่น่าจะกินข้าวไม่ลงนะครับ กลิ่นมันขมคอขนาดนี้ <laughs> นะครับ ก็อยู่ในรถนะครับลงไปถ่ายไม่ได้มันร้อนครับ ลงไปก็ร้อนอยู่ข้างบนก็ร้อนครับ นี่ครับ กองเริ่มเพิ่มแล้วครับนี่จะย้ายไปไว้ข้างในให้หมดเลยครับ นี่ครับ ย้ายไปไว้นู่นข้างในนู่นครับ ก็อยู่กับ คูโบต้า ยู ห้าห้า เหมือนเดิมครับ ขับโดย ซอเสม ดัมซิ่ง เชิบเชิบ กับเต๋าสายหลอนเหมือนเดิมครับ โอ้เอานั้นเอาเชือกอะไรไปด้วยเนี่ย โอ้ดูครับเต็มกระบะมืดเลยครับ นี่ครับ คนขับไมคโครเนี่ยคลุมหน้าเห็นแต่ลูกตาครับ กลิ่นยั่วยวนใจมากครับ โอ้ นี่ครับ นี่ดูรถรถดำครับนี่ คนแบบ จัดหนักจัดเต็มครับแต่ไม่หนักหรอกครับเนี่ยดูไปแล้วมีแต่เหม็นมากกว่าครับ นี่ครับนี่ตักจาก ตรงนี้ครับใส่เกียร์หนึ่งมา มาถึงก็ เดินหน้าไปทางโน้นครับ แล้วก็ถอยหลังเข้าไป นี่ครับวันนี้ใส่ได้แค่สองเกียร์ครับเกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยครับ วันนี้เอาไมโครมาสองตัวนะครับ ตัวโกเบหกสิบกับ คูโบต้า ยู ห้าห้าครับ ผมก็รับหน้าที่ครับ อีผุผุเหมือนเดิมครับ นี่ครับพัดลมเปิดไปก็ไม่เย็น มันเป็นพัดลมดูดหรือเปล่าครับ ร้อนมากครับ ข้างในอีผุผุดูแต่ขาเกียร์ก็รู้แล้วครับ ขาเกียร์เกือบ ถึงเพดานข้างบนนี่ครับ นี่ครับ โล่งโจ้งเลยครับ ก็เหม็นมากครับโอ้ฝุ่นมาแล้ว แต่คนขับแมคโครน่าจะเหม็นมากกว่านะครับ มาอยู่ใกล้ขยะกว่ากัน โอ้อีกาเพียบเลยครับ นี่ครับแมคโครอีกตัวหนึ่งครับ เรามาเทเสร็จปุ๊บแล้วก็แมคโคร โกเบตัวนี้ก็จะขุด ไล่เข้าไปข้างในอีกครับ วันนี้ใส่ได้แค่สองเกียร์ โอ้ โอ้ยังพอมีลมเข้ามาอยู่ครับ นี่ครับ แต่คันนี้ของเตาสายร้อนนี่เขามีแอร์ครับ ไม่เห็นหน้าตาเลย เห็นแค่ตอนเที่ยง เห็นแต่ตอนเช้าเที่ยงเย็นครับตอนเย็น เห็นหน้ากันถึงจะยิ้มตอนนี้ครับ แอร์เย็นเฉียบครับคันนี้ครับ คันไมโครนี่เป็นแอร์กิครับ <laughs> โอ้ไวมากครับคูโบต้าคันนี้ น่าจะหนักประมาณ หนักประมาณห้าตันไหม คนขับไมโครก็ตาก็จะหลับแล้วครับเนาะ ตอนบ่ายก็ง่วงนอน สงสัยเมื่อคืนจัดหนักแน่นอนเลย งานเล่นให้อีกไอ้ยะไอ้ยะ สอเสม สอเสมดำซิ่งเชิบเชิบเออ ไป โอ้ ฝาท้ายต้องถอดออกนะครับ ไม่ถอดไม่ได้ เอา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 เออแรง ไปเราไปใส่บ้าง โอ้โนควันโน โอ้ พระเจ้าจอด จบข่าวครับจมล้อหน้าครับ โอ้ควันขาวจุกตูดเลยครับ ไม่มีควันดำเลยโอ้ยเยอะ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  เออ เอาเหยียบเตาเหยียบ โอ้ไมโครช่วย สายด่างครับ เกือบแล้ว มันจมโลหน้าเฉยๆครับเมื่อกี้นี้ ดินมันเปียกข้างล่างไหมครับฝนมันตกแล้วชื้นลงไปข้างล่าง โอ้เขาสับร่องอีกไปเลยถอยแรงๆไปเลย เลย เลย เลยไปเลย เลยเออพอ มาดูกันว่าจะออกได้ไหม ควันขาวไม่มีควันดำเลยครับ โอ้ควันจุกตูดเลยแม่เมื่อกี้นี่ เออออกไม่ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ออกได้ครับโอ้ มาเลยไม่ต้องหยุดเด้อมาเลยเอาดำลงเลยไม่ต้องหยุด ดำลง หยุดไม่ได้ครับไปหยุดนี่เป็นเรื่องเลย เออ มาได้อย่างปลอดภัยครับ ครับเราก็มาชมกันต่อครับนี่โอ้ เกือบจะโล่งแล้วครับเหลือแค่ แค่ประมาณ หนึ่งงานมั่งขยะแต่แถวนี้น่าจะประมาณหนึ่งงานครับ ย้ายเข้าไปไว้ข้างใน จะได้มันจะได้โล่งไปข้างหน้าครับ เผาขยะก็เผาไม่ได้ครับ มันจะกลายเป็นพิษครับเผาไป ขนาดแค่ยังไม่เผายังเหม็นขนาดนี้เลย แล้วถ้าเผาไปเนี่ยโอ้สุดยอดครับ ครับ แดดจ้าเลยครับ ยามบ่ายนี่สุดยอด ร้อนแบบนี้นี่มีโอกาสจะฝนตกอีกมั้งครับนี่น่าจะน่าจะตกอีกแหละดูไปแล้ว อู้แมงวันบินไหม โอ้ สอเสมดำซิ่งเชิบเชิบนี่แบบ ถุงมือก็ใส่ครับ คลุมหน้าก็คลุมหมวกก็ใส่ครับถุงเท้าก็ใส่ เออ <laughs> นี่ครับโอ้ รถขนสายน้ำเกลือครับนี่อู้ ดูครับเต็มไปหมดเลยครับ ดูครับติดตูดติดดากไปหมดเลยครับ โอ้ เหมือนพยาธิเลย อีกแล้วควันจุกตูดอีกแล้วครับ เตาสายหลอนครับ นู่นครับขาวๆอยู่นู่น โอ้เขาไม่ยอมครับไม่ยอมครับ โอ้เหยียบไปมิด เหยียบเหยียบเหยียบแรงๆ เหยียบเออเหยียบ เออพอ ไม่ต้องกลัวจมครับเพราะแมคโครยืนใกล้ตรงนั้นเองครับ จมก็แมคโครก็ดันดากมา วันนี้ผมเสียดากประมาณ สองสามรอบแล้วครับ ขนาดยางเก้ายังจมเนาะยางแปดจะเหลือหรือ นุ้ยแม่จม โอ้ โอ้สกิดแรงเลย เซมนี่ สงสัยง่วงนอนครับ เซมดัมซิ่งนี่สงสัยง่วงนอน มาแล้วครับนี่ครับ มาอยู่ใกล้ๆแล้วครับ อย่าไปสะกิดอีกเด้อ ตกใจหมดเลย สะกิดบ่อยๆยิ่งแต่ผุกว่าเดิมอีก ข้างหน้าไม่ใส่ข้างหน้าไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ โอ้ เสมเนี่ยจะเอามาใส่ข้างในแคบอีกครับโอ้กลิ่นไหม โอ้สุดยอดเลย กลิ่นนี่คิดถึงลาบก้อยเลยครับ <laughs> แมคโครก็เริ่มร้อนเหมือนกันครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อู้ร้อนจัดครับสำหรับคลิปนี้ก็ บายบายครับ โอ้